สิรอ ไว้
แก้มองขึ้นอยู่
แล้ว
ขึ้นมากันนะขึ้น
เดี๋ยวพอ
มันจะมีตรงไหน
ทำนี่เลย
มันไม่มีแล้ว
มันทำนองเป็น มันยังออกไปลำไทยไหมลูก
มันออกมาบัดไทยมันไม่มี
คนสดสวย
ออกเล่า
มาละ
มาเล่า
ออกบัดไทย
มาละ คนสดสวยก็ต้องเป็น
คนสดสวย
ก็เขาเพลง
อ๋อไม่บอก
เขาลงหนึ่งลาน เราไปออก
เจ็ดพนางกับบ่สาที่หันหน้าเข้าสู่สวน
ออกยังออกเสียงเต็มจริงแหละ
ลูกสาวพ่อนี่ล้วน
ลูกสาวพ่อนี่ล้วนนี่ ให้คนขอ
เอาใหม่พ่อเอาใหม่อะไรนะลูกสาว
ไปลงน้ำตาลก็ไปออก
ลูกสาวพ่อ
ลูกสาวอย่างลูกสาวพ่อ
ลูกสาวพ่อนี่ล้วน
ลูกสาวพ่อนี่ล้วนนี่
ลูกสาวพ่อนี่ล้วน
ล้วนแต่สดสวย
ล้วนแต่สดสวย
บอล
ลูกสาวพ่อนี่ล้วน
เอาอีหลาว่าไปเลย
แต่เนาะสดสวย
มันไม่มีดอก
ยังเงินวะ
ผมเป็นยังไงแหละ
เอาเลย
คนสดสวย แต่ภาระยังบ่ทันอำนวย
แต่พลายังบ่ทันอำนวยนวย
แต่ภาระยังบ่ทันอำนวย ให้พบชายในใจนี้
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 เออก็
อีกกี่ปี อีกกี่ปี ที่รอ ไว้
ลง
อุ้ยพ่อหนูชอบนั้นเอาใหม่
เดี๋ยวไม่เช็ดไหม
เจ็ดพนางกับบ่สาที่หันหน้าเข้าสู่สวน ลูกสาวพ่อ นี่ล้วน
ลูกสาวพ่อนี่ล้วน ลูกสาว
ลูกสาวพ่อนี่ล้วน ลูกสาวพ่อนี่ล้วน
ลูกสาวพ่อนี่ล้วน
ลูกสาวพ่อนี่ล้วน
เออล้วน
ต่อจากกัน
ลูกสาวพ่อนี่ล้วน
ต่อจากกัน
มีแต่คนสดสวย
เสียบัก
ลูกสาวพ่อนี่ล้วน
แต่ยาวเลยไหมลูก
ลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่สดสวย มีแต่คนสดสวย
ลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่สดสวย
อืม
ลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่
จะเปลี่ยนเสียง ลูกสาวพ่อนี่ล้วน
ลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่คนสดสวย
ก็
แต่ภาระยังบ่ทันอำนวย
แต่พลายังบ่ทันอำนวย
แต่ภาระยังบ่ทันอำนวย
ต้องเรียนหมดไหม
ยังบ่ทันอำนวย
สิลักษณะนี้ สิเป็นลักษณะนี้
ลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่
บ่แม่นบ่บ่ปานนั้น
ล้วน
ลูกสาวพ่อนี่ล้วน
ลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่คนสดสวย
อืม
ลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่
บ่ต้องขึ้นสูง ลูกสาวพ่อนี่ล้วน
ลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่คนสดส
สวย ก็
แต่พละยังบ่ทันอำนวย
เออ
ให้พบชายในใจ
ให้พบชายในใจนี่
ให้พบชายในใจนี้
ใช่ในใจนี่
ให้พบชายในใจนี้
เออ
อีกกี่ปี
และอีกกี่ปี
และอีกกี่ปี สิรอ
และอีกกี่ปี สิรอ
และอีกกี่ปี
สิรอ เออลง
และอีกกี่ปี
มันลงมา อีกกี่ปี
และอีกกี่ปี สิรอไว้
อืม สวย
มันท่องง่ายแท้
นี่
จักมองมัน
กันได้แล้วหรอว่าง่ายเลยดิเอา test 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 test
ต้องเขียนหนังสือมาให้พ่อทอง พ่อทองแล้วก็บอก
ถ้า
เอาอีหลีบาดเอาอีหลีบาด
ลำมาใหม่เดี๋ยวจะให้พ่อมาใส่ทำนองให้เพราะว่าอันนี้หนูเอามาจาก ผู้ใดก็อาจารย์ก็ไอ้ ผู้คนมาเขียนก่อนเห็นไหมคะผู้ชาย
เหมือนพ่อใช่
แม่นแล้ว
พอพรชัย
หนูบ่เคยฟังเลยพ่อ
อ๋อพ่อจำเป็นต้องขึ้นสูงขึ้นสูงมันก็ว่า
ขึ้นกลาง
เสมอไป
ขึ้นไม่กันนะขึ้นไม่กันนะ
ขอท่าไว้
มาลาพ่อกับบ่ห้าม
มาลาพ่อกะบ่หามมาลาพ่อกะบ่หาม
กลางๆลูก
มาลาพ่อกะบ่หาม
เออ
ต่อ
ตามใจ
ตามใจนาง
ตามใจแท้สุยา
มาลาพ่อ
มาลาพ่อกะบ่หามตามใจแทบทุกอย่าง มาลาพ่อกะบ่หามตามใจแทบทุกอย่างให้ว่าไปสนิท
มาลาพ่อกับบ่ห้ามตามใจแทบทุกอย่าง เจ็ดพนาง
เจ็ดพนางเจ็ดพนาง
เจ็ดพนางกับบ่ตาที่หันหน้าเข้าสู่สวน
สวน
อืม
ลูกสาวพ่อนี่ล้วน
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 เออตามใจนี่
คนสดสวย
ให้มันอยู่กลาง
ลูกสาว
ลูกสาวพ่อนี่ล้วน
ลูกสาวพ่อนี่ล้วนมีแต่คนสดสวย แต่ภาระยังบ่ทันอำนวยให้พบชายในใจนี้
อืม
อีกกี่ปี
และอีกกี่ปี
และอีกกี่ปี สิรอไว้
ตอนแล้วมันสั่นดิเดี๋ยวเอา
ง่าย
เสียงว่าเดี๋ยว
สอนง่าย
พี่พ่อทำไมมันเราทำ
เอาก็เรารู้จักช่วงวางมันไง
ลงเลยอ่ะลงแบบก็ต้องเคน
ใช่
มันสิล่ำง่าย
นั่นแหละพยายามขึ้นเสียงกลาง
ถ้าเดี๋ยว
อย่าขึ้นเสียงสูง
ในตอนนั้นเขานั่งล่ำนี่เขาสิไปเสดอขึ้นมันเสียงบ่ถึง
แม่นจ้ะ
ฉันยืนใช่
เสียงกลาง
บรมครูของน้องฮักแพง
เขาก็ แม่น
พ่อหลอด
แม่นพ่อที่พ่อหลอดก็บ่บันไดหรอกแต่เป็นนั่งเก่า
โอ้
อุตส่าห์ลงมาได้อุตส่าห์ลดตัวลงมาได้เนี่ย
ย
เออกับพ่อก็คือพ่อแหละ
อุตส่าห์ลดตัวลงมานะเนี่ย
ก็หักคือเก่าแหละ ก็หักคือเก่าแหละ ก็บ่ได้ว่าหยังน้องก็ลูกก็เขาก็นับถือคือเก่าแหละ
เป็นได เป็นไดเป็นได
เป็นจังไดอ่ะ
มาลาพอ
เออ
มาลาพอ
คือว่าบัดนี้เมื่อกี้บอกหยังคือว่าง่ายๆแล้วบัดนี้
ลืมแล้ว
นี
มันก็ง่ายต่อ
่
ไอ้วิซ่าหยัง
รู้จัก
นี่อยู่ไปฟังในนี่
ถ้าเรารู้จักจังหวะ
ไปฟังใน
รู้จักจังหวะรู้จัก
เป็นยังไง
เดี๋ยวไปเปิดฟัง
ห้อง
ส่วนของแท้ฝากรับชมคลิปนี้ด้วยนะ
กี่คำกี่คำ สัมผัสที่สามที่ห้าที่หก
มาลาพอกับบ่หา
อืม
เจ็ด มันจะเป็นสัมผัส
ตามใจ
คือลงทำนองให้มันได้
ยิ้มไม่ป่วยว่าง่ายล่ะก็ซ้ำ
เออเอาง่ายตัว คันเขารู้จักว่า
อันที่ร้องเรามันก็ไม่ได้ผิดหรอก
ห้องนี้เอาไปห้องนี้
ไม่ได้ผิดแต่ว่าอันนี้เราปรับ
ถ้าเรามาก็
ห้องนี้เอาไปห้องนี้
ให้มัน
ให้มัน
มันจะ
แบบว่า
ง่าย
ว่าไงแล้วก็
แล้วอันนี้สำมากลำสังวาสลำเพลินแบบ
ฮักแพงจะเป็นคนที่สอนง่าย
เป๊ะเลย
จังหวัดลำเพลิน
บ่ต้องถือไม่
ความสามารถ
ย่อม
ใช่บ่ต้องถือกลางของโยม่จะเป็นคน
นี
อันนี้ว่าจากใจแมันบ่ลูกสอนง่ายแมันบ่
สอนง่าย สอนง่าย บ่คือน้องบ่คือน้องคือลูกไส้เด้ คือลูกไส้นี่โอ้ย
เนี่ย
อืม
แต่เดี๋ยวไปสถานสงเคราะห์
<laughs>
เออบ่ลืมดอกถ้าหังเนี่ยมีโอกาสสิมาหาบ้านสูงดอก
ที่นี่แบบเป็นคลิปที่น่าสนใจมาก
พี่น้องครับโปรด
เออ
เป็นคลิปที่
ติดขอบคุณหลายๆขอบคุณพ่อหลอขอบคุณพ่อที่ได้พี่น้องนี่นะ
คลิปที่พ่อพ่อแม่รอคอย
แม่นคลิป
ปีนึง
บรมครูเลยพี่
นี้นะครับ
ที่ใส่อยู่ตรงไหนพื้นที่ตรงไหนเราสามารถเรียนรู้ได้เมื่อ
น้องเอ้ย อย่ามองอย่าความอย่าความอย่ากายพี่น้องบอก
อืม
มีโอกาสรู้จักตักตวง
กันเลยครับผู้นี้บ่ธรรมดา
ไม่ใช่ไหนล่ะ
รู้จักเก็บ
ครับ เราบ่ธรรมดาพ่อหลอด
เมื่อมีโอกาสเนาะ
ปิดคลิปให้ด้วยนะ
ดีครับ
ค่ะฝากช่องพี่เกมด้วยนะคะพ่อแม่ฝากช่อง
นานๆพ่อเอ้ย
พ่อแม่ฮักแพงฝากช่องพ่อตุ้ยฝากช่องพ่อหลอดด้วยนะคะนี่
จ้า
เจ้าเก่าเจ้าเดิมคุณพ่อเพิ่นถ่ายคลิป
อุ้ย
ลูกสาวลงตลอดเด้อพ่อพ่อแม่อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด
แม่น
Subscribe นะคะ
ขอบคุณครับ
น้ำตาสิไหล
ขอบพระคุณครับผม
วางได้เกาะวางได้เกาะ
ฝากช่องอีพ่อหลอด
พ่อหลอดเป็นยังเกาะ เออ
ฝากพ่อพ่อแม่ FC ติดตาม
เราชมคลิปหน้านะครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม
พ่อหลอด
ลืมไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ
จ้า
ผู้เก่าผู้เดิม
ขอบคุณ
ผู้เก่า
เพิ่มเติม
ทุกการ
ผู้เดิม
ที่น่ารักกว่าเก่า
รับชม ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์นะครับ
แม่น แม่นบ่ในใจคิดวางซั่นบ
สวัสดีค
่
ห้ามแพ้เสียงในหัวนะพ่อ
รับ
<laughs>
พ่อหลอดนะคะฝากกดติดตามอีพ่อได้ด้วยจ้า
จ้าขอบคุณมากจ้าน้องฮักแพง